มาถ่ายความสวยงามเพื่อนๆ สวยงามอลังการมากๆเลย ที่วัดของเราเพื่อนๆ จัดได้สวยงามมากๆเลย ช่วงกลางคืน จะมีไฟแสงสี สวยงามอลังการมากๆค่ะเพื่อนๆ ประดับประดาอย่างสวยงาม ก็จะเก็บภาพ ไปให้เพื่อนๆได้ดู โซนนี้ก็จะสวยเพื่อนๆ สวยงามมากๆเพื่อนๆ ผู้คน หลั่งไหลมาเที่ยวเต็มไปหมดเลย สวยมากๆเพื่อนๆ